สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูง่ายๆมาฝากกันอีกครั้งค่ะ นั่นก็คือเมนูเบคอนไส้กรอกชีสนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะ เด็กๆน่าจะเป็นที่ชื่นชอบเลย เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะเรามาเริ่มทำขั้นตอนแรกในการทำเบคอนพันไส้กรอกชีสกันเลยนะคะ อันนี้นั่นก็แค่นำเบคอนนะคะ มาตัดครึ่ง ตอนแรกมันก็มาเป็นชิ้นยาวใช่ป่ะ ก็ยาวกว่านี้ แต่ไส้กรอกเรามันสั้นแค่นี้ ก็แบ่งครึ่งก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครอยากได้ทั้งชิ้นใหญ่ๆ เบคอนใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าอันนี้แนนตัดครึ่งก่อน แล้วก็ตัวนี้เป็นเชดดาร์ชีสนะคะ แบบแผ่นหาซื้อง่ายมาก จะเป็นสีส้มหรือว่าสีเหลืองก็ได้ค่ะ แล้วแต่จะหาได้เลย ทีนี้ก็วางชีสลงไปค่ะ ตามด้วยไส้กรอก โรยพริกไทยหน่อย อันนี้แนนจะไม่โรยเกลือเพิ่มนะคะ เพราะว่าตัวเบคอนของเราเนี่ยค่อนข้างมีรสชาติอยู่แล้ว จะออกเค็มๆอยู่แล้ว ไหนจะชีสไส้กรอกอีก แนนก็เลย เพิ่มแค่พริกไทยแค่นั้นเองค่ะ พัน ม้วน แค่นี้ แล้วก็ใช้ตัว ไม้จิ้มฟันนะคะ ช่วยกัดเอาไว้ก่อน กันเหนียว นี่แค่นี้เองค่ะ อีกชิ้น เบคอนมา ตามด้วย เชดดาร์ชีสค่ะ ไส้กรอก โรยพริกไทยหน่อย หรือว่าถ้าที่บ้านเด็กๆไม่ชอบทานพริกไทยอย่างเงี้ย กลัวเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ แล้วก็พันม้วน ใช้ไม้จิ้มฟันกัด แค่นี้เองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแนนขอไปพันทั้งหมดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรานำไปทอดกัน เดี๋ยวกลับมาดูกัน ค่ะ อันนี้แนนก็ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะเอามาทอดกัน อันนี้ใช้น้ำมันไม่เยอะนะคะ อันนี้แนนใส่น้ำมันไปนิดเดียวเอง เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันเบคอนมันจะออกอีกนะคะ แล้วก็ใส่เนยไปหน่อยค่ะ มันจะได้หอมๆ ใส่เนยลงไปละลาย เดี๋ยวตัวน้ำมันเบคอนมันจะออกอีกนะคะ น้ำมันก็เลยใส่แค่นิดเดียว แค่ช่วยให้เนยไม่ไหม้แค่นั้นเอง กิ้งให้ทั่วกระทะเลย แล้วทีนี้ก็ใส่ลงไปทอดเลยค่ะ แค่นี้เอง ให้ได้สีนะคะทุกด้าน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสุกง่ายอยู่แล้วนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่อยากทอดเงี้ยที่บ้านมีเตาอบก็นำเข้าเตาอบเลยก็ได้ค่ะ แล้วแต่จะสะดวก อันนี้เดี๋ยวแนนขอไปทอดทั้งหมดให้เสร็จก่อนนะคะค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ทีนี้ก็แค่นำขึ้นนะคะ ซับกระดาษไว้หน่อย บางชิ้นจะเห็นไหม้นิดๆ เพราะว่าชีสมันละลายออกมานะคะ แต่สามารถทานได้ หรือว่าถ้าใครไม่อยากใส่ชีสก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลย อันนี้แนะนำมาซับน้ำมันหน่อยนะคะ เพราะว่าน้ำมันเบคอนมันออกเยอะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะ อันนี้นันก็จัดวางเรียงใส่จานเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็แค่วางด้วย ใบพาสลีย์นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยหน้าตาก็จะน่าทานแบบนี้นะคะ ทานกับเมนูปาร์ตี้เป็นค็อกเทลเล็กๆก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นอาหารว่างก็ได้นะคะ ค่ะ ถ้าใครอยากลองทำเมนูนี้นะคะ สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้ค่ะที่ foodtravel.tv สำหรับวันนี้นันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ